โลกใบเดียวของเราส่งสัญญาณแล้วว่าปี 2023 กำลังจะถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ว่า เป็นปีที่ร้อนที่สุดที่เราทุกคนจะต้องร่วมกันลงมือทำเพื่อให้ลูกหลานของเรา มีโลกใบนี้ที่อาศัยอยู่ได้ต่อไปขอบคุณครับ
ประเด็นสำคัญจาก COP28 การดำเนินงานด้านการลดก๊าซเรือนกระจก มุ่งเน้นการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานที่เป็นธรรม การยกระดับดำเนินงานด้านการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เร่งติดตามพันธกรณีของประเทศพัฒนาแล้วในการสนับสนุนทางการเงิน 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีภายในปีคริสตศักราช 2025 ให้แก่ประเทศกำลังพัฒนาอย่างโปร่งใส กองทุนสำหรับการสูญเสียและความเสียหายหรือ Loss and Damage Fund จะต้องเริ่มดำเนินการภายในปีคริสตศักราช 2024 ยกระดับเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทยให้สอดคล้องกับแนวทาง 1.5 องศาเซลเซียส การปรับปรุงยุทธศาสตร์ระยะยาว ในการพัฒนาแบบปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำและการมีส่วนร่วมที่ประเทศกำหนดคริสตศักราช 2030 เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีคริสตศักราช 2050 และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ภายในปีคริสตศักราช 2065
การประชุมคราวนี้นะครับที่ดูไบก็มีการ จัดนิทรรศการนะครับหรือ pavilion ของประเทศต่างๆนะครับหลายๆประเทศแต่ต่างจากที่อื่นนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็คือใช้ตึกที่เคย จัดงานเอ็กซ์โปเขาจะเป็นห้องๆครับเวลาเข้าไปเนี่ยข้างในก็คือห้องประชุมเลยหลายคนก็บอกเอ๊ะนี่มันห้องอะไรนะครับไม่เหมือนกับคราวที่ผ่านมาซึ่งอาคารตกแต่งอาคารภายนอกนะฮะก็จะเป็นอาคารรูปลักษณ์ของประเทศต่างๆนะฮะอย่างกรณีของประเทศไทยเช่นเดียวกันเรามีไทยพาวิเลียนซึ่งอยู่ในตึกนะฮะถ้าไม่เปิดเข้าไปก็ไม่รู้หรอกว่าเรามีอะไร นะฮะแล้วก็เราก็จะมี การประชุมสัมมนานะครับมีนิทรรศการ นะครับตามมาดูก็ได้ฮะว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ สถาบันสิ่งแวดล้อมไทยหรือ TEI นะครับเราก็ทำงานร่วมกับภาคีต่างๆนะเพราะฉะนั้นการ ได้มาเรียนรู้นะครับโดยเฉพาะยิ่งเราก็ได้ เยี่ยมนะครับบูธของประเทศต่างๆแล้วก็การทำงานของ องค์กรพัฒนาเอกชนของประเทศต่างๆที่ให้ความสำคัญของเรื่องนี้ นะฮะงานวิชาการจะขับเคลื่อนต่อไปในขณะเดียวกันสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยนะครับเราเป็นสำนักงานเลขาขององค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ TBCSD นะครับวันนี้เราก็ได้เอาตัวอย่างนะครับมีโครงการของสมาชิก TBCSD นะฮะมาแสดงในงานอยู่ที่ไทยพาวิเลียนด้วยว่า เราได้ทำอะไรนะครับแต่ละองค์กรประกาศ Net Zero หรือ Carbon Neutrality ปีไหนอย่างไรนี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งก็เป็น showcase ของประเทศไทย นะครับในขณะเดียวกันในบูธนะครับเราก็มีการ จัดกิจกรรมต่างๆนะครับในไทยพาวิเลียนนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดการขยะถังขยะลดโลกร้อนของกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วก็ในคราวที่ผ่านมาก็มีหลายกิจกรรมผมเองก็ได้เข้าร่วมนะครับในส่วนของ การศึกษาระดับอุดมศึกษา นะครับที่จะพัฒนา ให้เด็กมหาวิทยาลัยนะครับหรือให้มหาวิทยาลัยมีบทบาทด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับทั้งเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรที่เหมาะสมนะครับทั้งบทบาทของงานวิจัยต่างๆที่จะ ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะฮะการทำงานระดับพื้นที่ระดับเรื่องนะประเทศไทยก็คงทำทั้งเรื่องของ mitigation นะครับแล้วก็ adaptation นะครับเพราะว่าเราถือว่าเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงนะฮะ top 10 ของโลกนะซึ่งตรงนี้เราจะอยู่กับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ก็เป็นเรื่องจำเป็นนะครับซึ่งมาคราวนี้ก็ได้รับประสบการณ์นะฮะมากมายนะครับได้เรียนรู้นะฮะประเทศ ที่พัฒนาแล้วเขาทำอย่างไรนะประเทศกำลังพัฒนานะฮะโดยเฉพาะยิ่งนะครับเรื่องของปัญหาของโลกเรื่องของ loss and damage นะครับ ตรงนี้ก็เป็นภารกิจสำคัญที่จะขับเคลื่อนต่อไปเรื่องของการปรับตัวนะในเวทีครั้งนี้นะครับก็ให้ความสำคัญของเรื่องของ นะฮะเรื่องของการเกษตรเรื่องของการสาธารณสุข นะครับนะฮะก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับการ เช่นเดียวกันนะครับ นิวเคลียร์ก็ได้ยกมาพูดเช่นเดียวกันนะฮะ นิวเคลียร์ก็เป็น กรณีศึกษาในหลายๆพื้นที่นะครับว่าถ้าเราไม่ใช้พลังงานที่มีปิโตรเลียมนะครับ นิวเคลียร์จะเข้ามามีบทบาทได้อย่างไรนะครับให้เกิดการยอมรับได้อย่างไรให้เกิดความปลอดภัยได้อย่างไรนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นคงเป็นเรื่องอนาคตสำหรับประเทศไทยเช่นเดียวกัน ที่มีการพูดถึงขอบครั้งนี้นะครับก็คือเรื่องของ loss and damage หรือความสูญเสียกับความเสียหายที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะยิ่งประเทศที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นะซึ่งในการประชุมขอบคราวก่อนๆนะครับก็มีการพูดถึงว่าประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับจะร่วมบริจาคเงินเข้าสู่กองทุนนะครับประมาณ 100,000 ล้านเหรียญ สหรัฐนะครับ ตอนนี้นะประชุมขอบครั้งนี้ก็มีการพูดคุยว่าเงิน 100,000 ล้านเหรียญนะอยู่ที่ไหนนะครับซึ่งการประชุมคราวนี้นะครับก็ มีแนวโน้มที่ดีนะครับประเทศต่างๆก็เริ่มนะบริจาคเงินเข้าสู่กองทุนแล้วนะครับซึ่งขณะนี้นะเท่าที่ได้รับทราบข้อมูลนะครับรวบรวม เงินนะของประเทศต่างๆได้ประมาณ700ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะตรงนี้ก็จะไปใช้จ่ายนะครับให้ประเทศต่างๆมาขอและไปดำเนินกิจกรรมเรื่องของการปรับตัวที่จะอยู่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นะครับโดยมอบหมายให้ธนาคารโลกหรือ World Bank เป็นผู้ดูแลเงินกองทุนนี้นะครับ การในขบวนก็พูดถึงเรื่องของ loss and damage นะครับ แล้วก็ประเด็นสำคัญคือ 1.5 องศาจะควบคุมให้อยู่อย่างไรนะฮะการใช้น้ำมันเช่นเดียวกันหลายประเทศก็บอกว่าเราต้องหยุดแล้วนะ การใช้เชื้อเพลิงที่มาจาก ฟอสซิลนะครับ ถ้ายังไม่หยุด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะ ช่วงที่เปลี่ยนผ่านนะครับ พลังงานนี้เราจะทำยังไง ประเด็นนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ทุกประเทศให้ความสำคัญก็เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะยิ่งเรามาประชุม ใน ตะวันออกกลาง ซึ่งเป็นแหล่งการผลิตน้ำมันที่สำคัญนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่นะครับหลายประเทศนะครับ โดยเฉพาะยิ่งประเทศที่กำลังพัฒนาและประเทศที่ มีความเสี่ยงในที่ได้รับผลกระทบให้ความสำคัญของเรื่องนี้ นะฮะเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันต้องมาช่วยเหลือ ประเทศต่างๆได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะสายเกินแก้นะครับ